คุณเคยพยายามแก้ปัญหา แต่มันยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมไหม แล้วมันก็เกิดขึ้นกับฉัน ฉันชื่อลอร่า ฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ได้ฉลาดมาก แต่ก็ไม่ได้โง่ ไม่ได้ popular มาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้จักเลย จริงๆ แล้วทุกคนดีกับฉันนะ แล้วฉันก็มีเพื่อนที่ดีด้วย มีเด็กใหม่คนหนึ่ง เธอชื่อเบธ เพิ่งย้ายเข้ามาที่โรงเรียน ฉันเลยชวนออกไปหาอะไรกินด้วยกัน เธอดูเป็นคนน่ารักมาก และใช่ ฉันก็สวยประมาณนึง ฉันเลยเริ่มเดทกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อซานเดอร์ เขาเป็นคนที่ popular มากถึงมากที่สุด ก่อนเขาจะเดทกับฉัน เขาเคยเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อเคนนี่ เธอเป็นคนสวยและ perfect ทุกคนรู้ว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมา เธอไปถ่ายแบบมาด้วย ถึงจะรู้แบบนั้น ฉันก็คิดว่าฉันคงยังไม่เลิกกับซานเดอร์ง่ายๆหรอก มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แล้วตอนนี้ฉันก็เริ่ม popular เพราะฉันเป็นแฟนกับเขา เดทครั้งแรกของเรามันดีมาก เขาพาฉันไปร้านอาหารดีๆ เขาใส่ใจฉัน แล้วก็ให้ของขวัญที่น่ารักมากกับฉัน และเช้าวันถัดมา เขาก็ขับรถมารับฉันไปโรงเรียน หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นกันที่ห้าง แล้วก็ไปต่อที่บ้านเขา เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ถ้าเราห่างกัน เราก็จะวิดีโอคอลคุยกันเป็นชั่วโมง เขารักฉันแค่คนเดียว มันทำให้ฉันหัวใจพองโต ฉันรักเขาแบบหัวปักหัวปำและมั่นใจว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของฉัน แต่หลังจากนั้นเราเจอกันน้อยมาก เพราะเขาต้องซ้อมฟุตบอล แล้วเขาก็คงเหนื่อยเกินไปที่จะโทรหาฉัน วันหนึ่ง ฉันกำลังเก็บกระเป๋า เตรียมจะกลับบ้าน แล้วเคนนี่ก็เดินมาหาฉัน ตุ้มหูสวยนะ เธอมองมาที่ตุ้มหูเงินที่ซานเดอร์ซื้อให้ฉัน ขอบคุณนะ ฉันตอบ เธอตอบพร้อมกับปัดผมไปข้างหลัง ที่หูของเธอมีตุ้มหูแบบเดียวกันกับที่ฉันใส่ เดี๋ยวเขาก็เบื่อเธอแล้ว ซานเดอร์เป็นแบบนี้ประจำ ฉันกัดฟันแล้วบอกเธอไปว่า มันไม่จริงหรอก แล้วฉันก็เดินออกจากห้องเรียน ฉันพยายามคิดว่าเคนนี่คงแค่อิจฉา แต่คำพูดของเธอก็คอยหลอนประสาทฉันอยู่ตลอด หลังเลิกเรียน ซานเดอร์ส่งข้อความมาหาฉันว่า ที่รัก ผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะ เดี๋ยวโทรหา หัวใจฉันแทบสลาย นี่มันครั้งที่3แล้วนะ ที่เขาทิ้งฉันไว้แบบนี้ หลังจากซานเดอร์ยกเลิกนัดฉัน ฉันก็โทรชวนเบธมาที่บ้าน ฉันสั่งพิซซ่าและเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง เธอน่ารักและ support ฉันมาก ฉันคิดว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดี แถมเธอยังสวยอีกด้วย วันต่อมาฉันแต่งตัวสวย และก็ไม่ลืมที่จะแต่งหน้า แต่ตอนที่ซานเดอร์มารับฉัน เขาไม่มองมันเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ วันหนึ่ง ตอนพักกลางวันที่โรงเรียน ฉันเห็นเขากำลังจีบผู้หญิงคนอื่น เขาเห็นฉันแล้ว แต่เขาก็ยังจีบผู้หญิงคนนั้นต่อ ฉันดึงเขาออกมาคุย แล้วพูดว่ามันแย่มากที่คุณทำแบบนี้ แน่นอนว่าเขาแก้ตัว เขาบอกว่าไม่ได้จริงจังสักหน่อย ฉันไม่อยากเสียเขาไป ฉันเลยรีบเดินไปขอโทษเขา แล้วพูดว่าฉันจะทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วเย็นวันนั้น ฉันก็อยู่กับซานเดอร์ ฉันรู้สึกดีมาก และฉันก็คิดว่าระหว่างเราคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แต่หลังจากที่เขาแต่งตัวเสร็จ เขาก็ไปนั่งอยู่ปลายเตียง ฉันถามเขาว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาตอบว่าไม่มีอะไรหรอก ผมแค่เบื่อ ระหว่างเรามันน่าเบื่อมาก คุณไม่คิดอย่างนั้นหรอ มันไม่ใช่ความผิดคุณหรอกนะ ตอนนี้ผมง่วงแล้ว หลังจากได้ยินที่เขาพูด ฉันช็อกไปเลย เบื่อหรอ เขาคิดว่าระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันมันน่าเบื่องั้นหรอ ฉันกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ เขาใส่เสื้อคลุม หยิบโทรศัพท์ แล้วพูดว่าที่รัก ผมจะออกไปข้างนอกกับเพื่อนนะ กลับบ้านได้แล้ว หลังจากที่เขาออกไป ฉันโทรหาเบธแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เธอเลยบอกให้ฉันไปที่บ้านเธอ แล้วฉันก็เล่าทุกอย่างให้เบธฟัง เธอบอกว่าฉันกับซานเดอร์ เราต้องเติมเต็มความรักให้กัน แล้วเธอก็เล่าเรื่องของเพื่อนเธอที่เป็นแบบฉันให้ฟัง เพื่อนของเธอพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้พวกเขาคบกัน3คนอย่างมีความสุข แต่ฉันคิดว่ามันไม่ work เท่าไหร่ ซานเดอร์เป็นของฉันคนเดียว ฉันคงไม่พร้อมที่จะแบ่งให้ใคร ซานเดอร์ไม่ตอบข้อความฉันตลอดทั้งวันหยุด แล้ววันจันทร์เขาก็ไม่มารับฉันไปโรงเรียน ฉันเลยต้องเดินไปเอง กว่าจะถึงก็เข้าเรียนสายแล้ว ในช่วงพักกลางวัน ฉันเห็นเขานั่งกับเคนนี่ เขานั่งลูบขาเคนนี่ แล้วเคนนี่ก็กอดคอเขา ฉันรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก สักพักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากซานเดอร์ ที่รักเรามาคุยกันหน่อยหลังเลิกเรียน มันฟังดูไม่ดีเท่าไหร่เลย หลังเลิกเรียน ฉันเดินไปที่รถของซานเดอร์ ฉันเห็นเขาคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันแกล้งไอเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขา แล้วซานเดอร์ก็ขยิบตาให้ผู้หญิงคนนั้น ก่อนจะเดินมาหาฉัน เขาบอกฉันว่าเขาไม่มีความสุขกับฉันอีกแล้ว แต่ฉันไม่อยากเสียเขาไป ฉันพยายามห้ามตัวเองที่จะไม่รั้งเขา แต่สุดท้ายฉันก็พูดว่า เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี เบธก็อยากเป็นแฟนคุณเหมือนกัน ซานเดอร์มองฉันแบบไม่เชื่อสายตา ฉันเลยพยายามอธิบายให้เขาฟังว่า เขาสามารถมีแฟน2คนได้ เขาดูชอบไอเดียนี้มากเลย ที่เขาจะมีแฟน2คน แน่นอนว่าเขาตกลงทันที แล้วเขาก็จูบฉัน และพูดว่า ฉันนี่มันน่าทึ่งสุดๆ ฉันรีบบอกเขาว่าฉันมีนัดต่อ แล้วฉันก็รีบไปบ้านเบธ ฉันร้องไห้ฟูมฟาย แล้วบอกเบธว่า ถ้าเธอไม่ช่วยฉัน ฉันต้องเสียซานเดอร์ไปแน่ๆ และสุดท้ายเธอก็ตกลง เราสองคนไปที่บ้านซานเดอร์ คงไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น แต่ทุกอย่างก็ไปได้ดี ดูซานเดอร์ชอบมาก อย่างน้อย ตอนนี้ฉันก็ยังเป็นแฟนเขาอยู่ แรกๆทุกอย่างมันก็ดี เราไปไหนมาไหนด้วยกัน และเข้ากันได้ดี แต่แล้วซานเดอร์ก็ไม่สนใจฉันอีกครั้ง ครั้งที่3แล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันตัดสินใจไปบ้านเบธเพื่อระบายให้เธอฟัง แต่พอฉันไปถึง ฉันเห็นรถของซานเดอร์จอดอยู่ แล้วก็เห็นพวกเขาจูบกันในรถ ตอนนี้ทั้งซานเดอร์และเบธตัดสินใจไปไหนมาไหนด้วยกันแค่สองคน และทิ้งฉันไว้ แน่นอนว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันลับหลังฉัน ฉันติดอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างคน3คนที่ฉันเป็นส่วนเกิน ฉันไม่รับรู้อีกต่อไปแล้วว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป ตอนนี้ฉันกลัวว่าจะไม่ได้เสียแค่ซานเดอร์ไป แต่ฉันยังต้องเสียเพื่อนรักของฉันด้วย และสุดท้ายฉันต้องอยู่คนเดียว คุณคิดยังไงกับเรื่องราวของฉัน หากคุณมีทางออกให้ฉัน ช่วยคอมเมนต์บอกฉันด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ทีนะ ฉันรออ่านอยู่ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องจริงที่น่าสนใจกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องเรื่องเล่าของเราด้วยนะ